ขอบใจน้องเชอรี่นะคะที่ เป็นส่วนมากน้องๆนางเอกวงระเบียบนะคะเพิ่น cover เพลงพี่จิน เพราะฉะนั้นให้เกียรติน้องขึ้นก่อน ซอยน้องได้หนาเวที ข้างหลังเป็นจังใดอยู่ดีไม่แห้งบ่ขอเสียงเลยค่ะ
หมอลำเหมือนคนมีคำตามมามีเพื่อนก็คือน้ำตา ว่าที่ไม่อา บ่เห็นใจ เป็นศิลปินฝากชีวิตไว้กับมัน ดิ้นรนลำบากยากไร นั่งไปนอนไป กับรถหมอ ลำ ขอบคุณพี่จินตลาน้ำเด้อค่ะ พี่น้องมานั่งกันเลยค่ะ
แม่ ไอ้รับบ่ได้ ลูกสะใภ้เล่นกินรำกิน ศักดิ์ศรีใต้ต่ำจมดิน เพิ่นตัดสิน บ่มีค่าพอ แห่งจิตแห่งเงา เอาหัวใจเดนอ สายปานนักขาดบ่หลอ มีแต่ความท้อกับชีวิตรายวัน
เมื่อได้โชว์เข้าข้างสถานจารายได้พอมี ได้ยืนอยู่บนเวทีตั้งใจดนตรีส่งเสียงขับขาน
บางวันค่ำคืนเห็นคณะอื่นมันขี่รถผ่าน ความรู้สึกเยือกเย็นสถานน้ำตาไหลผ่านหาดสอบหัวใจ
สถาน งานกับพอ สำนี ออกจากเวที ใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวที หาเพียงแต่เธอไปยืนเธอหัวใจ ได้ห่างหรือว่าอาศัย รถ ใจออกไปยิ้ม ส่งแฟน หา ก็ขาดสะบัน หน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีก็อยากจอนสิแลน เมื่อใดหัวใจอุกอังแค่ ต้องอ่อนบ่แพ้ต้องขออภัย โอ้ย มาคือบุญบังไฟบ้านเฮาเถอะเนาะบัดนี้ ไปใส่ละครูล่ำเฮา ขอบคุณนะคะ เฮ้เฮ้ ขอบคุณเด้อ จากบ้านกับหมอลำ ฝัน กับพอสำนี ออกหน้าเวที ใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวทีพาตีนแต่เธอไปยืนเหม่อหูใส ในงานมีห้องปลาใส หลบมุมทางไกลก่อนไปยิ้มส่งแฟน
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอบใจน้องสาวลาเชอรี่นะคะ
ขอบคุณมากๆจากพี่จินด้วย
นางเอกของเฮานะคะนางเอกของเฮามีหลายคนเดที่ cover ฝากไว้น้ำในก็แล้วกันนะคะ
สดๆจากบาทแน่พี่น้องครับ
อ่าเถอะ
เอาเอื้อยก็ลำลาพระจากพี่น้องไปว่าได้จบแค่นี้เลยครับพี่จิน
โอ้ย ขอบคุณนะ ขอบคุณเด้อขอบคุณเงินรางวัลนำใจนะคะ หนูว่าป้าดหนูได้หลายอีหลีเด้ทางทางเสียดายเนาะย่านหัวสัก
สอง เอาขออนุญาตครับขอบคุณหลายๆ
ขอบใจได้ล่ะขอบคุณค่ะ
ปา ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณเด้อคนรอ มีรถเบนซ์
ขอบคุณครับ
แฟนคลับวงระเบียบของเฮานางตะโลดเบนแฟนคลับจินตลากะเบนคือกันเลย
อ่า
แต่ว่ามันหังเป็นเบนพลาสติกเด้ ค่ะแต่ว่าหนูยอมรับอีหลีนะคะเป็นวงที่มีเกียรติระเบียบวาทศิลป์นี่
ครับ
เคยได้ยินตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตาทวดนะคะบ่เคยคิดว่ามื้อนี้มีบุญวาสนาเพิ่นให้เกียรติพ่อเอะนะคะ
ครับ ครับ
บ่แม่นให้เกียรติแต่ตาวงเพิ่นนะคะเพิ่นให้น้องๆบ่ว่าสิเป็นน้องเต้าหยอง
ครับ
น้องเชอรี่แล้วก็น้องน้องบีนะคะหลายๆท่านของวงระเบียบของเฮาไป cover เพลงของพี่จินนะคะดีใจหลายๆกับขอบพระคุณพ่อเอเด้อที่ให้เกียรติจินจินตลาชาแนล
ครับ ครับ
มื้อนี้เนี่ยหนูมาฝากอีหลีได้ผู้ลางคนอาจสิว่าจินตลาอันจะว่าอยากพ่อเพิ่นจะว่าสิไปพ่ออยู่ไส นะคะพ่ออยู่จินตลาชาแนล
ครับ
กดมือถือแต่ว่าหนูกดบ่เป็นได้ต้องมีคนมาบอกสอน
คนมาทั้งนี้เลยมาใกล้ๆนี่อยากฟังหมอชิดสองพนักชื่อได้อีกว่า
โอ้ย อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว ที่หนูว่า หนูรบกวนอาจารย์นักดนตรีหลายเลยเด้
หลายเพลงกันเนาะครับ
ขนาดบ่มีโน้ตน่ะเพิ่นเล่นได้เกือบทุกเพลงหนูว่าบ่ต้องเอาหลายหรอกเพราะว่าเกรงใจพี่น้องทั้งวงเพิ่น
ครับ เอาฟังสุด
ยังบ่ทันได้ร้องตั้งหลายคนผู้ลงคนบอกว่าจินตลามาหยังคือจังโดนกระดอกกระเดียที่แรกๆ
มาโดนมาโดน แต่แต่ว่าจะจะส่งท้ายอีกหนึ่งโชว์เลยครับเพราะว่าปล่อยซิงเกิลไปแล้วเด้เมื่อเช้านี้นะครับบัดนี้พระเอกพระได้ออกเด้
เออ แต่ว่าอันเอาจังสิ เต้าหยองเนี่ยอย่าเฝ้าออกคันเต้าหยองออกมาน่ะ พี่จินสิบ่ได้เงิน
ได้ขึ้นเก่า ได้ขึ้นเก่าช่วงนี้จัดเป็นโชว์พิเศษครับเพื่อให้สิได้ครับก็เก่าเด้
โอ้ย ได้จังไดหนูเหลียวไปทางหลังน่ะพวงมาไล่ไงเออเคออยู่น่ะ ตอนแรกหนูก็เลไปว่าเออแม่นของหนูบ่นอตัดซ่อมเบิ่งแล้วหลายเพลงคือสิบ่แม่นดอก
เอาช่วงนี้พบกันเพื่อเสียเวลาเอ่ยจัดโชว์พิเศษให้พี่ให้น้องเนาะช่วงนี้พบกับพระเอก เอ็ม วี มือแรกนอนน้องเต้ายองยุคอนเดชรวม featuring ในช่วงนี้ครับ
สวัสดีค่ะ